ค่ะ มาเลยค่ะ มาทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานข้าวนะคะ ร้านสมพรอาหารใต้สาขาสองค่ะ ร้านอยู่ข้างๆ ไร่อ้อยกับไร่ข้าวโพดนะคะ
เดี๋ยวให้ดูไร่อ้อยค่ะ เนี่ยไร่อ้อยจริง ๆ อันนี้ก็ไร่ข้าวโพดที่เราจะไปใส่ปุ๋ยอันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ
อ่า
พูดดังๆนะคะ
ต้มยำทะเลน้ำใส
ต้มยำทะเลน้ำใส อ่ะพี่ปูพูดเลยค่ะ
อันนี้เมนูแรกต้มยำทะเลน้ำใสนะคะ เมนูที่สองเป็นผัดฉ่าปลาดุกทะเลค่ะ เมนูที่สามเป็นลวกชิม
ทะเลทะเล
รวมมิตรทะเล
ทะทะเลรวม
ทะเลรวม
อันนี้ล่ะคะ
เมนูที่สามเป็นตำปูม้านะคะไอ้ที่สี่
สี่ค่ะสี่
ตำปูม้า
ตำปูม้า
อ่า
เอ่อห้าเหรอคะ
เมนูที่ห้า
อุ้ยแมงวัน
ปลากระพงทอดน้ำปลา
โอเค
ของเด็กน้อยค่ะ
อ่า แล้วเมนูที่หกมีไหมคะ
ท่ามกลางขุนขุนเขาและไร่อ้อยข้าวโพด
ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือข้าวนะนี่คือคนหิวค่ะ คนหิว
ข้าง
คนหิว คนหิว คนหิว
ข้างหลังด้วยค่ะข้างๆด้วยค่ะ
คนหิวคนหิวคนหิว คนหิวสุดค่ะ
ไม่ สุดท้ายคนสุดท้ายด้วยค่ะ
ตูม
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายค่ะ
คนสุดท้าย
กับกล้องก่อน ถ่ายให้หน่อยค่ะ
อันนี้คนหิวคนสุดท้ายนะคะ หิวมากค่ะ หิวที่สุดเลยค่ะ ลงมือได้เลยค่ะเย้
อ่าโอเคกินได้ฟาดเรียบ
เราจะได้กิน
ฟาดเรียบนะคะ ฟาดเรียบ เดี๋ยวนะคะถ่ายให้อีกรอบค่ะนะคะชอบซูม
อื
อ๋ออันนี้ทำคลิป
ม
short
เอาเอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดช็อตไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ได้
ใส่นิดเดียวสองนาทีหนึ่งนาทีสองนาที
ไม่เป็นไร ได้หมดถ้าสดชื่น
อร่อยมากค่ะ
ถ่ายค่ะถ้าถ่าย
อร่อยมาก
หอม
สั้นเป็น
ค่ะ
นี่อยากมากินมาให้ดูค่ะ
โอเคค่ะ
ดูดูดู
เดี๋ยว
โอ้
คุณแม่กำลังเอาปลาขึ้นนะคะ
ยังไม่
แม่ปูกำลังเอาปลาขึ้นให้อยู่
ไหนปลาเอ่ย
อ่านี่
ไว้ทัด
นี่
ปลาของเด็กน้อยนะคะกำลังรอกินค่ะ
โอเค
น้ำจิ้ม
ใส่แล้วราดแล้วฉ่ำแล้วชุ่มแล้วไล่แมงวันด้วย
แมงวันเต็มเลยค่ะทุกคนอ่ะ เราจะกินคำเล็กพอ เพราะว่าเราแกะเอาไว้แค่นี้ค่ะ
อ้ำอร่อยไหมคะ ยกนิ้วหน่อย โอ้รอกี่นาทีลูกรอกี่นาที
เกือบชั่วโมง
อันนี้ปลายา
โอเค
ย
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายบายเร็ว
บ๊ายบาย โอเคค่ะ
ไม่แมงวันเกาหู.